โอ้คือมืดแท้ มีใครอยู่บ้างไหมครับ เอา คุณ คุณเข้ามาได้ยังไงอ่ะเขาปิดประตูไว้หรือว่าเขาขังหนูไว้ ฮะ มายังไงเนี่ยลูก โอ้หนูอยากไปนอนมาเร็วมาเร็วมานอนเร็วเร็ว มานอนมาเข้ามา เข้ามา โอ้ยหนูอยากนอนเข้ามาเร็ว อืม หนูอยากนอน ดูสิ ที่นอนของหนู อืม แต่แล้ว หนูต้องนอนห้องแอร์หนูนอนไม่หลับดูสิโอ้ดูสินอน ดูที่ด้วยนะบัดตอนนี้ เออ อ่ะเปิดให้แล้ว อืม อยากนอนห้องแอร์ อืม รู้สึกไงบ้างครับ คุณ คุณนั่นแหละ เฮ้ย น้อย <laughs> โอ้ยน้อยมานอนรออยู่ตรงนี้นี่เองเออหลับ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 โอ้ยเนาะ ดูสิ มีผ้าห่ม รอไว้ในที่นอนดูสิ เป็นยังไงบ้างลูกหืม มีความสุขไหม น้อย มีความสุขไหมกระดิกหางกระดิกหางเออ
เยี่ยมมาก
น้อยมีความสุขน้อยมีความสุขใครมาอีก
โอ้
โอ้ยลีโอมา ลีโอมา โอ้โหลีโอนี่ สุดยอดมากเลย ลีโอรู้ใช่ไหมว่าที่นอนตัวเองอยู่ที่ไหนลูก หืมรู้ใช่ไหม
ตรงนี้
นู่นน่ะอืมลงไปไปนอนตรงนู้นแม่กำลังทำให้นะ นอนลีโอไป
โอ้มาตรงนี้
ลีโอไปเลย หนึ่ง
โอ้มานี่ลูกมา
สอง
มา
สาม
เร็ว
สี่ ห้า โอ้โห ดูทีลีโอดิ โอ้ยหนูไม่ไหวแล้วหนูเจ็บขาหนูเจ็บขาหนูไปนอนข้างล่างไม่ได้หนูต้องนอนข้างบน เอ้ยเนาะ ลีโอเอ้ย
มาโอมาตรงนี้ลูก มา ลงมา เร็ว มา มามา
อืมต้องอุ้มหนูหน่อยนะครับ โอ้ย แม่ต้องแม่ต้องอุ้มนะครับโอ้โห หนักมากเลย ดูสิ ลูกเยเนตก็จะมีอยู่ประมาณสามคนนะครับท่านผู้ชม หายไปอีกคนหนึ่ง พี่เอามา
คน ยังไม่มา
ยังไม่มาเหรอ
เดี๋ยวไปเรียกกัน
ไปไปเรียกมา
เจ้า